ตอนนี้ก็ อวนนะครับเข้าไปติดใบจักนะครับ นี่ก็ใช้พวกอุปกรณ์พวกเครื่องมือจักรยานนะครับพกไว้ก็ได้นะครับพี่ๆนะครับแค่ถอดออกแต่ต้องระวังปิ้นตัวนี้หายนะครับ เนี่ย อืมเนี่ยปิ้นตัวนี้จะชอบหลุดครับเวลาเรามาแก้ไขกลางน้ำเนี่ยครับ อัดเต็มเลยครับ แต่พอเราแกะเสร็จเราก็เอาไปทิ้งบนฝั่ง